สวัสดีครับ ผมเพไอนะครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการเคลียร์ชัดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินเนาะ หลายๆ คนคงได้ยินข่าวของนักสตรีมเมอร์สาวคนหนึ่งนะครับ ที่เขามีอาการสะเก็ดเงินเกิดขึ้นเนาะจากการที่เขาพักผ่อนน้อยแล้วก็มีความเครียด ซึ่งดูจากตัวโรคหลายๆ คนก็คงกังวลว่าเฮ้ยมันดูอันตรายจังเลย มันมีรายละเอียดโรคยังไงบ้าง หรือว่าอันตรายยังไง ป้องกันได้อย่างไร วันนี้เราก็จะมาคุยกันในรายการเคลียร์ชัดนะครับ คำถามที่พบบ่อยเลยนะครับก็คือสะเก็ดเงินเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็มีอาการยังไงเนาะคืออาการของสะเก็ดเงินนะครับเวลาเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้อันตรายถึงชีวิตนะครับแต่มันก็จะส่งผลกับพวกบุคลิกภาพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตเนาะโดยอาการสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังชนิดหนึ่งซึ่งอาการผิวหนังเรื้อรังชนิดนี้อาการของมันจะมีผื่นแดงนะครับแล้วก็มีเป็นขุยขาวๆเกิดขึ้นเนาะเริ่มต้นนะแล้วพอถัดมาเนี่ยมันก็จะลามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอผื่นเริ่มกว้างนะครับมันก็จะมีสะเก็ดหลุดลอกออกมาเราเลยเรียกกันว่าสะเก็ดเงินซึ่งสาเหตุการเกิดเนี่ยจริงๆตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าจากการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยจะคาดว่าเกิดจากพันธุกรรมเนาะซึ่งพันธุกรรมพอได้รับปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสะเก็ดเงินเนี่ยมันก็จะเกิดอาการสะเก็ดเงินขึ้นปัจจัยเสี่ยงก็ยกตัวอย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์นะครับการพักผ่อนน้อยความเครียดการติดเชื้ออากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือการเกิดแผลที่ผิวหนังพวกนี้ครับพอเกิดความเสี่ยงขึ้นแล้วเรามีพันธุกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดสะเก็ดเงินเนี่ยมันอาจจะรวมกันแล้วก็เกิดเป็นสะเก็ดเงินได้ สำหรับการรักษาอาการสะเก็ดเงินนะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนาะคือส่วนที่ไม่ได้รุนแรงมากคือมีผื่นขึ้นน้อยกว่า 10% ของร่างกายการรักษาจะใช้เป็นยาทาเป็นหลักซึ่งยาทาที่ใช้สำหรับรักษาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มยาที่ช่วยลดอาการคันลดการอักเสบของผิวหนังแล้วก็ช่วยลดการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าการแบ่งเซลล์ผิวที่เร็วเกินไปของผิวหนังซึ่งตัวอย่างยาที่ใช้รักษานะครับเช่น 1 ยากลุ่มสเตียรอยด์ที่เป็นยาทาเช่นตัวโคลเบทาซอลเป็นต้น2นะครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่าน้ำมันดินหรือบางคนเรียกว่าทาแชมพูทาโลชั่นนะครับพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้รักษาสะเก็ดเงินเหมือนกันอีกอันนึงที่ใช้กันเยอะเหมือนกันก็คือจะเป็นกลุ่มตัวยาที่ชื่อว่า calcineurin inhibitor นะครับซึ่งยาพวกนี้จะเป็นตัวที่ลดการแบ่งเซลล์ของผิวหนังโดยตรงเลยนะครับยกตัวอย่างยาก็เช่นตัวทราโคลิมัสกับพิเมโคลิมัสนะครับส่วนที่2นะครับคือรายที่มีสะเก็ดเงินรุนแรงมากก็คือมีผื่นขึ้นเกินกว่า 10% ของพื้นที่ร่างกายในส่วนนี้จะแนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้แพทย์ช่วยประเมินแล้วก็จะได้ให้ยาตามถูกต้องเหมาะสมต่อไปโดยยาที่ใช้รักษาในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยากินครับก็จะเป็นยากินที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบแล้วก็ช่วยกดภูมิคุ้มกันลดการแบ่งเซลล์ผิวที่มันเร็วเกินไปนะครับยกตัวอย่างยาที่ใช้บ่อยก็คือเป็นตัวเมโทเทรกเซตแล้วก็ตัวไซโคลสปอรินครับ สำหรับการป้องกันโรคสะเก็ดเงินเนาะหากเรารู้ตัวว่าเราเคยเป็นสะเก็ดเงินมาก่อน หรือว่ามีพันธุกรรมเช่น ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา หรือพ่อแม่เป็นโรคสะเก็ดเงินมาก่อนเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ยเรามีความเสี่ยงนะ เราจะต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดสะเก็ดเงินครับ ก็คือ 1 เลยคือหลีกเลี่ยงความเครียด แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ 2 หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ 3 พยายามควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วน เพราะการที่เราอ้วนจนเกินไปก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงของสะเก็ดเงินเหมือนกัน และ4นะครับเวลาเรามีการรักษาที่โรงพยาบาลหรือร้านขายยา อาจจะแจ้งกับเภสัชหรือว่าแพทย์ว่าเราเนี่ย มีความเสี่ยงของโรคสะเก็ดเงินนะ เขาก็จะหลีกเลี่ยงการจ่ายยาที่อาจจะทำให้เป็นการกระตุ้นโรคสะเก็ดเงินได้ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นยากลุ่ม NSAID พวกไอบูโปรเฟนนะครับ หรือว่ายาแก้ปวดประจำเดือน พวก mefenamic acid พวกนี้ก็สามารถกระตุ้นการเกิดสะเก็ดเงินได้ หรือว่าถ้าบางคนเป็นความดันแพทย์เขาก็ต้องหลีกเลี่ยงยาความดันบางตัวที่จะกระตุ้นสะเก็ดเงิน อย่างเช่นกลุ่มยา beta blocker เป็นต้นครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับใหม่ๆเกี่ยวกับสะเก็ดเงินจากที่พี่ไอได้พูดไปเนาะสุดท้ายเนี้ยก็ขอให้ทุกคนเนาะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์แค่นี้ก็จะปลอดภัยจากสะเก็ดเงินได้แล้วสำหรับวันนี้พี่ไอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ